เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโตอาหะ เตสัญจโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมทั้งหลายเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระมหาสมณะเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนี้
ตอนที่ยี่สิบหก ท่านพระสารีบุตรผู้มีใจคอหนักแน่น จากพระไตรปิฎกเล่มห้าสิบแปด ขุททกนิกาย ชาดกเล่มสาม ภาคสี่ วันนาโรหวรรค และอรรถกถาวันนาโรหชาดก เรื่อง ผู้มีใจคอหนักแน่น พระศาสดาประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระนครสาวัตถี ทรงปรารภกับพระเถระอัครสาวกทั้งสอง แล้วจึงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ สมัยหนึ่ง พระมหาเถระทั้งสองคิดกันว่า พวกเราจะเพิ่มพูนการอยู่ป่าตลอดภายในพรรษานี้ จึงทูลลาพระศาสดา แล้วละหมู่คณะ ถือบาตรจีวรด้วยตนเอง ออกจากพระเชตวัน อาศัยอยู่ในป่า ปัจจันตคามแห่งหนึ่ง บุรุษกินเดนคนหนึ่ง ทำการอุปถากพระเถระทั้งสองอยู่ณป่านั้นนั่นแหละ บุรุษนั้นเห็นการอยู่อย่างพร้อมเพรียงของพระเถระทั้งสอง จึงคิดว่า พระเถระทั้งสองนั้นอยู่พร้อมเพรียงกันเหลือเกิน เราอาจทำได้ไหมหนอที่จะทำลายพระเถระเหล่านี้ให้แตกกันและกัน แล้วจึงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรเถระ แล้วถามว่า ท่านผู้เจริญ ท่านมีเวรอะไรอะไรกับท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระผู้เป็นเจ้าหนอ ท่านพระสารีบุตรเถระถามว่า เวรอะไรเล่า บุรุษนั้นกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ในเวลาที่กระผมมา ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระนี้กล่าวแต่โทษของท่านเท่านั้นว่า ชื่อว่าท่านพระสารีบุตรจะพออะไรกับเราโดยชาติ โคตร ตระกูล และประเทศก็ตาม โดยสุตตะและคันถะก็ตาม หรือโดยปฏิเวทและอิทธิฤทธิ์ก็ตาม พระสารีบุตรเถระแย้มหัวแล้วกล่าวว่า เจ้าไปเสียเถอะ ในวันอื่นบุรุษนั้นเข้าไปหาท่านพระโมคคัลลานะเถระบ้าง แล้วก็กล่าวเหมือนกัน ฝ่ายท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระก็แย้มหัวแล้วกล่าวกับบุรุษนั้นว่า เจ้าไปเสียเถอะ แล้วท่านพระโมคคัลลานะจึงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถามว่า ท่านสารีบุตร คนกินเดนนั้นกล่าวเช่นนี้ในสำนักของท่านหรือไม่ ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ท่านโมคคัลลานะ เขากล่าวเช่นนั้นกับผมเหมือนกัน เราควรให้คนกินเดนนั้นออกไปเสีย ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า ดีละท่านควรให้เขาออกไปเสีย พระเถระจึงดีดนิ้วมืออันเป็นเหตุให้รู้ว่าเจ้าจงออกไปอยู่ที่อื่นเถิด พระเถระทั้งสองนั้นอยู่อย่างสมัครสมานกันตลอดพรรษา เมื่อกลับไปยังสำนักของพระศาสดาถวายบังคมแล้วจึงนั่งอยู่ พระศาสดาทรงกระทำปฏิสันถานแล้วตรัสถามว่า เธอทั้งสองอยู่ตลอดพรรษาโดยสบายหรือ เมื่อพระเถระทั้งสองกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนกินเดนคนหนึ่งเป็นผู้ประสงค์จะทำลายพวกข้าพระองค์ เมื่อไม่อาจทำลายได้จึงหนีไป พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร มิใช่บัดนี้เท่านั้นที่เขาไม่อาจทำลาย แม้ในกาลก่อน คนกินเดนนี้ก็คิดว่าจักทำลายพวกเธอ เมื่อไม่อาจทำลายก็ได้หนีไป แล้วจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เป็นรุกขเทวดาอยู่ในป่านั้น ราชสีห์กับเสือโคร่งอยู่กันในถ้ำแห่งหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง อุปถากสัตว์ทั้งสองนั้น กินเดนของสัตว์ทั้งสองนั้น จนมีร่างกายใหญ่โต วันหนึ่งคิดว่าเราไม่เคยกินเนื้อของราชสีห์และเสือโคร่ง เราควรจะทำให้สัตว์ทั้งสองนี้ให้แตกกัน แล้วเราจะกินเนื้อของสัตว์ทั้งสองนั้นที่ตายเพราะทะเลาะกัน สุนัขจิ้งจอกนั้นจึงเข้าไปหาราชสีห์แล้วถามว่า ข้าแต่นาย ท่านมีเวรอะไรอะไรกับเสือโคร่งหรือ ราชสีห์กล่าวว่า เวรอะไรเล่าสหาย สุนัขจิ้งจอกกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ในตอนที่ข้าพเจ้าเจอเสือโคร่งนั้น กล่าวแต่โทษของท่านเท่านั้นแหละว่า ขึ้นชื่อว่าราชสีห์ย่อมไม่ถึงส่วนแห่งเสี้ยวของเรา โดยผิวพรรณแห่งร่างกายก็ตาม โดยลักษณะสูงใหญ่ก็ตาม หรือโดยชาติกำลังและความเพียรก็ตาม ราชสีห์กล่าวว่า เจ้าไปเสียเถอะ เสือโคร่งคงจักไม่กล่าวอย่างนั้น ต่อมาสุนัขจิ้งจอกก็เข้าไปหาเสือโคร่งแล้วก็กล่าวโดยอุบายนั้นเหมือนกัน เสือโคร่งได้ฟังดังนั้นจึงเข้าไปหาราชสีห์แล้วกล่าวว่า สหายได้ยินว่าท่านพูดอย่างนี้ ราชสีห์ได้ยินดังนั้นจึงได้กล่าวคุณของความเป็นมิตรดังนี้ ผู้ใดเชื่อคำของคนอื่นโดยถือเป็นจริงเป็นจัง ผู้นั้นต้องพลันแตกจากมิตรและต้องประสบเวรเป็นอันมาก ผู้ใดระมัดระวังอยู่ทุกขณะ มุ่งความแตกร้าวคอยแต่จับผิด ผู้นั้นไม่ชื่อว่ามิตร ส่วนผู้ใดอันผู้อื่นยุให้แตกกันไม่ได้ ไม่มีความรังเกียจในมิตร นอนอยู่อย่างปลอดภัย เหมือนบุตรนอนแอบอกมารดาฉะนั้น ผู้นั้นนับว่าเป็นมิตรแท้ เสือโคร่งกล่าวว่า โทษผิดของข้าพเจ้า แล้วขอขมาราชสีห์ สัตว์ทั้งสองนั้นได้อยู่พร้อมเพรียงกันเหมือนอย่างเดิม ส่วนสุนัขจิ้งจอกได้หนีไปอยู่ที่อื่น พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า สุนัขจิ้งจอกในกาลนั้นได้เป็นคนกินเดน ราชสีห์ในกาลนั้นได้เป็นพระสารีบุตร เสือโคร่งในกาลนั้นได้เป็นพระโมคคัลลานะ ส่วนรุกขเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ในป่านั้น เห็นเหตุการณ์นั้นโดยชัดแจ้ง ได้เป็นเราตถาคตฉะนี้แล ขยายความในพระไตรปิฎกได้แสดงชาดกไว้มากถึง ห้าร้อยห้าสิบ เรื่อง ขอขยายความคำว่าชาดกมาจากคำภาษาบาลีว่า ชาตกะ แปลว่าผู้เกิดแล้ว ใช้เป็นคำเรียกเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติ ซึ่งเสวยพระชาติในสภาพต่างๆ ทั้งที่เป็นมนุษย์และสัตว์ ได้พบกับเหตุการณ์ดีบ้างชั่วบ้าง แต่ก็ได้พยายามทำความดีติดต่อกันตลอดมา จนเป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย กล่าวอีกอย่างหนึ่ง จะถือว่าเรื่องชาดกเป็นวิวัฒนาการแห่งการบำเพ็ญคุณงามความดีของพระโพธิสัตว์ก็ได้ ในอรรถกถาแสดงด้วยว่า ผู้นั้นผู้นี้กลับชาติมาเกิดเป็นใครในสมัยพระพุทธเจ้า แต่ในบาลีพระไตรปิฎกกล่าวถึงเพียงบางเรื่อง เพราะฉะนั้นสาระสำคัญจึงอยู่ที่คุณงามความดี และอยู่ที่คติธรรมในนิทานนั้นๆ